ษตรกรชาวไทยผู้ที่สนใจในการปลูกอินทผลัมทุกท่านครับผมรองศาสตราจารย์ดรทัศธรรมพิลาแดงครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทย นานแล้วครับที่เราไม่ได้มาเจอเจอกันในคลิปวิดีโอนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับการรับซื้อผลผลิตอินทผลัมในสายพันธุ์สยาม เอส วัน นะครับของศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทยหรือบริษัทเกษตรรักดินอินทผลัม การจัดซื้อของปีนี้ก็ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะครับที่ หายหมดเลย หายหมดเลยจากที่เราเห็นลานตรงนี้กองเต็มพะเนินทึนทึกตอนนี้มัน หายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ นี่คือศักยภาพการบริหารจัดการของบริษัทเกษตรรักดินของเรานะฮะที่ทำการ รับซื้อเสร็จแล้วก็ นำไปแปรรูปนะครับฉะนั้นผลผลิตจะมีเท่าไหร่เราไม่หวั่นเราสามารถที่จะ บริหารจัดการได้นะครับเกษตรกรคนที่ จะปลูกกับเราตั้งใจปลูกกับเราก็มั่นใจได้ว่า เรามีที่มาที่ไปแน่นอน นะฮะ นะฮะก็จะเหลืออยู่บางส่วนที่ต้อง แกะ นะ เอาเม็ดเอาเมล็ดออกนะครับเพื่อนำเข้าสู่โรงงานต่อไป ผลงานก็ลดน้อยถอยลงครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้ นะฮะ เสร็จแล้วก็ บางส่วนก็ จะทำการฟรีซไว้เหมือนเดิมนะฮะ นะฮะ อึ๊บ อ่านี่ฮะ ดูที่ เนื้อนะครับดูที่เนื้อของสยาม เอส วัน จะเห็นว่า เนื้อจะหนามากเห็นไหมฮะ เนี่ย เนื้อจะหนา นะฮะ เมล็ดเมล็ดจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโตนะฮะที่เราฟรีซแยกไว้ ตอนนี้ก็รอส่งเข้าโรงงานแปรรูปนะครับ อ่ะดูตัวนี้สิมีไหม เอ้าเต็มเหมือนกันครับ นี่ฮะดู ดูเนื้อดูเนื้อที่เราแกะไปนะฮะนี่ฮะดูดูดู ก็เป็นเนื้อที่หนา พอสมควรนะฮะนั่นนั่นนั่นพูดถึงว่าคุณภาพดีไหมสยาม เอส วัน นะคุณภาพของเราระดับ ไม่อายใครอะครับส่งเข้าพวกห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆก็ เป็นที่ตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะเพียงแต่เรา สู้ค่าของการตลาดไม่ไหวแค่นั้นเอง ก็เลยเลือก การแปรรูปดูลูกผลครับ โตมากนะฮะ รับประทานได้ทุกผลนะครับ รับประทานได้ทุกผลนะ ผลนี้ อืม หวานกรอบเชียว เห็นไหมครับ เนื้อจะหนามาก อร่อย ก็ รอให้ผู้ ผ่านะครับนำไปผ่าต่อไป เมล็ดจะเล็กครับ นี่ดูลูกนี้โตๆเนี่ยอืม อืม หวานกรอบครับ อืม อีกลูกไหมอีกลูกก็ได้ครับ อืม อันนี้อร่อย เห็นไหม มีคนบอกว่า ใช่สิมันฝาดถึงเอาไปแปรรูป <laughs> จริงๆแล้วของเรา ไม่ฝาดนะครับ ทานได้ทุกลูกเลย อันนี้ก็สวย อืม อืม ตรงนี้อีกสักลูกแล้วไหม อืม หวานกรอบอย่างยิ่งครับ ส่วนลูกนี้ก็จะหวานหวานฉ่ำ นี่ก็โต โตมาก นะผิวเป็นมันวาว อีกสักเม็ดแล้วกัน อืม ลูกนี้ยิ่งอร่อยครับ อืม อร่อยมากครับ อีกลูกไหมอ่ะ นี่ก็ได้นะอืม อือหือ ลูกนี้อร่อยอ่ะ อืม มันเล็กนิดเดียวครับ อืม อร่อยอย่างมากเลยนะครับ วันนี้เลยมากินโชว์ให้ดูนะครับเพราะว่ามีบางท่านบอกว่า มันฝาดถึงต้องเอาไปแปรรูป จริงๆมันไม่ได้ฝาดนะครับแต่เราเลือก ตลาดที่มัน มั่นคงให้กับเกษตรกร เอาตะกร้าไหนอ่ะเอาตะกร้านี้เลยโอ้ผมกำลัง ชิมอย่างอร่อยนะครับพอดีคนงานต้องเอาลูกไปผ่าแล้วครับ อร่อยมากครับ สำหรับท่านที่อยากรับประทานก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มี จำหน่ายแล้ว นะนะครับ ลูกโตๆนะเป้งๆนะอืม อืม เป้งๆฮะ อร่อยทั้งนั้นนะครับ อร่อยทั้งนั้น ชิมหมดแล้วอร่อย เสียใจด้วยนะสำหรับคนที่อยากทานไม่ได้ทาน ดูเนื้อครับอู้ แกะดูหน่อยแล้วกัน นี่ครับ นี่เห็นไหม ทั้งเนื้อทั้งสีผิวสวยมากๆนะครับ สีสวยมากๆแต่ทำไมเราเลือกถึงจะทำอย่างนี้เพราะว่ามันมีความมั่นคงกว่านะครับแล้วมันมีความยั่งยืนให้กับเกษตรกรมากกว่าที่จะขายผลสด นะครับ นี่เป็นอินทผลัมเพาะเมล็ดจากสายพันธุ์สยาม เอส วัน นะครับ สุดท้ายทิ้งท้ายกันที่อินทผลัมเพาะเมล็ดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ